ดูทรงแล้วคงไม่พ้นยับกลับมา สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้พบกันแบบกระชับกระชับนะครับ พรีวิวกันแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นการเว้นโปรแกรมนะครับเอาไว้ให้กับ FA คัพนัดชิงชนะเลิศครับระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคริสตัลพาเลซเสาร์นี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ฉะนั้นก็เลยมี 2 คู่นะครับที่จะลงแข่งในคืนวันนี้นะครับ นั่นก็คือแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับมือท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับในเวลาตี 1:30และก็คู่ที่เราจะพรีวิวกันวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับเพื่อนๆจะยกพลไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับ2:15 นาทีนะครับดูแล้วแหมมันช่างเป็นโปรแกรมที่ประจวบเหมาะเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็น 2 ทีมที่จะต้องโคจรกันมาชิงกันในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับก่อนเกมเนี่ยนะครับสเปอร์อยู่อันดับ 17 นะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยอยู่อันดับ 16 นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการเรียบเรียงไปตามผลต่างประตูได้เสียนะครับของตารางคะแนนในแอปพลิเคชันที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะครับมีความบักโกรกทั้งคู่โดยเฉพาะความกรอบของสภาพร่างกายนักเตะแล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับโดยสเปอร์เนี่ยนะครับพวกเขาจะไม่มีทั้งเบิร์กวาลดาครูซินนะครับเดยันคลูเซฟสกี้เป็นรายล่าสุดที่จะพลาดการลงสนามเจอกับแมนยูในนัดชิงยูโรปาลีกด้วยนะครับรวมไปถึงเจมส์แมดดิสันด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าอ่วมครับแล้วก็ดูแล้วคงจะไม่เสี่ยงในการเร่งเครื่องเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเอาชนะวิลล่าในขณะที่ทั้ง 2 ทีมครับที่จะเจอกับสเปอร์แล้วก็แมนยูซึ่งเป็นคู่ชิงยูฟ่ายูโรปาลีกในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์โคตรเดือดครับเพราะว่าการรักษาโอกาสนะครับในการลุ้นพื้นที่โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งมีอยู่ 5 อันดับในเวลานี้เนี่ยนะครับแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยดูจะลอยลำขึ้นไปนิดๆนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมี 66 และ 65 คะแนนตามลำดับ ขณะที่เชลซีและแอสตันวิลล่าไปจนถึงนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ 5 6 7 มีอยู่ 63 62 นะครับ63 คะแนน 2 ทีมเลยเชลซีและวิลล่าเท่ากัน แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์62 คะแนนฉะนั้นเนี่ยโอ้โห3ทีมนี้บอกเลยว่าหวดกันเดือดไฟแลบแน่นอนนะครับเพื่อรักษาพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ให้ได้นะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยไปเข้าชิงในถ้วย <coughs> คอนเฟอเรนซ์นะครับซึ่ง ไม่ได้มีผลอะไรกับการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับได้แชมป์ก็ได้ไปยูโรปาลีกซึ่งยอดทีมแห่งลอนดอนทีมนี้คงไม่ได้ต้องการจะไปเล่นยูโรปาลีกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับอ่ะมาว่ากันที่ความพร้อมนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ มีข่าวนะครับเอาแบบ squad รวมๆก่อนนะครับที่ยกพลนะครับไปกรุงลอนดอนนะครับ เดินทางโดยรถไฟนะฮะไปที่ลอนดอนนะครับสำหรับขุนพลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็มีองเดรโอนาน่าอัลไตบายินดีและทอมฮีตันนะครับกองหลังครับนุสซามัสราวีแฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์ลินเดเลฟไอเดนเฮเวนกลับมาด้วยนะครับไทเลอร์เฟรดริกสันลุคชอว์พาทริกดอกูและแฮร์รี่อัมมาสนะครับส่วนมิดฟิลด์ครับประกอบด้วยคาเซมิโร่มาเนลอูกาเต้นะครับคริสเตียนเอริกเซนโทบี้คอลลีเยอร์คอบบี้เมนูเมสันเมาส์และบรูโน่เฟร์นันส์ครับส่วนกองหน้าครับมีอามัดดิยาโลครับอเลฮันโดรกานาโชและราสมุสฮอยลุนนะครับโอ้โหดูแล้ว ก็เป็นทีมที่ผสมผสานไปทั้งดาวรุ่งนะครับแล้วก็ตัวที่ลงเล่นแบบกรอบเป็นข้าวเกรียบกันมาแล้วนะครับคือดูแล้วเนี่ยตัวที่มีโอกาสลงเล่นไม่แน่นะครับก็คือโทบี้คอลลีเยอร์นั่นเองนะครับก็ตอนแรกเนี่ยพักไปตั้งโอ้โหตั้งเท่าไหร่นะ6 สัปดาห์เลยเหรอนี่ผมไม่ได้เห็นคอลลีเยอร์มา6 สัปดาห์แล้วนะเนี่ยนะครับคือ ที่เห็นว่าอยู่ในทีมเนี่ยก็คือตอนที่เจอกับ Nottingham Forest นะครับในช่วงวันที่ 1 เมษายนโน่นเลยนะครับในขณะที่ไอเดนเฮเวนเนี่ย น่าจะแค่กลับมาลงซ้อมนะครับแต่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแต่อาจจะนะครับอาจจะมีส่วนร่วมกับเกมนี้ก็ได้นะครับสำหรับไอเดนเฮเวนเซนเตอร์แบ็กถนัดซ้ายซึ่งก็ฟอร์มดีมากๆนะครับก่อนที่จะเจ็บไปเราก็เห็นว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งเกินอายุนะครับส่วน ทางแฮร์รี่อัมมาสผมว่าน่าจะมีส่วนร่วมนะครับกับเกมแน่นอนในเกมนี้นะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยปล่อยจอยมันน่าเศร้าครับที่วันนี้เราโดนกระซวกแน่ๆเพื่อนๆเพราะว่าต่อให้รูเบนอโมริมเนี่ยจะบอกว่าไม่อยากให้นักเตะเนี่ยนะครับ เห็นความพ่ายแพ้เป็นเรื่องปกตินะครับต้องมองเป็นเรื่องผิดปกติแต่ตอนนี้มันจะต้องแพ้เป็นปกติธุระแน่ๆครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาแรงจูงใจมาจากไหนแล้วอะนะครับโอเคแหละต่อให้เห็นว่าสเปอร์สเนี่ยจะไม่มีทั้งคูลูเซฟสกี้ไม่มีแมดดิสันนะครับในนัดชิงชนะเลิศแน่ๆนะครับขุมกำลังพวกเขายวบแน่ๆแต่กำลังในหลายส่วนของสเปอร์ก็ถือว่าเป็นต่อ manchesterunited นะครับต้องยอมรับความจริงว่าถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยนะครับแมนยูดีกว่าสเปอร์ไม่กี่ตำแหน่งนะครับก็1คือบรูโน่เฟร์นันส์ดีกว่าแน่นอนในตำแหน่งกลางรุกแล้วก็อามัดเดียโลก็อาจจะจี๊ดจ๊าดพอจะไปฟัดไปเหวี่ยงได้แต่กองหน้าจะไปสู้อย่างไงครับในเมื่อราสมุสฮอยลุนของเราเป็นเดอะฟืดมาตลอดเลยนะครับอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ใจมันคงลอยไปที่นัดชิงกันทั้งคู่แล้วรวมไปถึงการรักษาสภาพร่างกายและการจัดทีมในวันนี้นะครับของทางรูเบนอโมริมนี่แหละจะเป็นคำตอบนะครับว่ามันจะออกมาอย่างไรเดาการจัดทีมก็เดายากนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมเดานะ การพ่ายแพ้ จะเป็นเรื่องปกติไม่ได้เนี่ยคำนี้ผมเชื่อว่าอโมริมจะเอาไปใช้ในเกมกับวิลล่าในนัดส่งท้ายของฤดูกาลซึ่งมันผ่านเกมนี้ไปแล้วครับเพราะว่าหลังเกมนี้วันพุธที่ 21 นะครับแมนยูก็ต้องเตะยูโรปาลีกนัดชิงกับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งมีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเดิมพันนะเพื่อนๆฉะนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้เนี่ย ใครอยากนอนก็นอนได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ ตื่นขึ้นมาเสพผลงานดาวรุ่งหรือว่าดูสิ่งที่เหนือความคาดหมายเผื่อมันจะเกิดขึ้นก็โอเคเราอาจจะ ตื่นมาดูด้วยกันก็ได้นะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไอ้แรงฮึดต่างๆแรงเหวี่ยงต่างๆเนี่ยผมว่าคงเก็บไว้ใช้นะครับหลังเกมยูโรปาลีกมากกว่าหรือบางคนอาจจะมองว่าได้ยูโรปาลีกก็คงฉลองแชมป์กันจนไม่มีแรงกลับมาเตะแล้วก็เป็นไปได้อยู่ดีอะเนาะอ่ะเป็นซีซั่นที่มันน่าเศร้าระคนปนกับได้เข้าชิงกับลุ้นความสำเร็จสักถ้วยก็คงจะพอชดเชยกันได้มั้งนะฮะผู้รักษาประตูเนี่ยผมมองว่าวันนี้เนี่ย ยังเป็นองเดรโอนาน่านะได้ลงเฝ้าเสาเพราะว่าโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บมันพอๆกับไม่เป็นอะไรเลยผู้รักษาประตูเนี่ยอารมณ์มันเหมือนเครื่องบินตกอ่ะคือโอกาสที่จะตกมันน้อยพอๆกับ โอกาสที่ มันน้อยอ่ะมันน้อยมากๆถ้าเทียบกับการเดินทางประเภทอื่นนะเนาะประตูก็ผมถามว่ามีโอกาสบาดเจ็บไหมผมว่ามีโอกาสบาดเจ็บ น้อยนะครับถ้าไม่ได้มีจังหวะงานเข้าที่ต้องออกไปบวกบ่อยๆนะครับฉะนั้น การให้โอนาน่าเนี่ยได้กลับมาเฝ้าเสาบ้างมันน่าจะเป็นการดีกว่านะครับให้เขาได้ทำความคุ้นเคยแล้วก็ เรียกว่ามันมีความมั่นใจคนได้ลงเล่นอ่ะมันจะพูดยังไงดีอ่ะคือถ้าคุณพัก2เกมใช่ป่ะเกมที่แล้วคุณก็พักแล้วยูโรป้าลีกกลับไปลงผมว่าจังหวะเกมมันจะเพี้ยนใช่ไหมมันต้องการความสม่ำเสมอตำแหน่งนี้ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้ยังไงโอนาน่าต้องออกสตาร์ทนะครับเพื่อรักษาความแน่นอนของฟอร์มการเล่นไว้ก่อนแม้ว่าจะไม่ค่อยแน่นอนก็ตามแต่ช่วงหลังพี่แกก็ดีขึ้นนะโอเคกองหลังนะครับมัสราวีเนี่ยยังไงต้องเก็บไว้เกมหน้าแน่ๆนะครับผมว่าเต็มที่คือลงมายืดเส้นยืดสายครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับแฮร์รี่แม็กควายจะออกสตาร์ทนี่ก็ยังคิดเลยว่าอันตรายนะครับเพราะว่าพี่แฮร์รี่นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับนัดชิงชนะเลิศไอเดนเฮเวนน่าจะยังไม่ฟิตฉะนั้นคนที่ฟิตเต็มถังจริงๆแล้วน่าจะเอาลงได้ในข่ายของเซนเตอร์แบ็กนะผมว่าไทเลอร์เฟดริกสันนะครับเซนเตอร์แบ็ก1คนนะฮะอีกคนหนึ่ง โอ้โหวิกตอร์ลินเดเลฟอันเนี้ยเอาลงได้ไม่ต้องห่วงมันมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปลุ้นเดลิกนัดชิงไงแล้วก็เลนี่โยโรที่แบบต้องลุ้นลูกผีลูกคนว่าลงได้หรือเปล่านะฮะส่วนอีกคนหนึ่งผมว่าเซนเตอร์แบ็กทางซ้ายน่าจะเป็นลุคชอโอ้โหดูไม่จืดเลยเพื่อนเอ้ย ตรงกลางลินเดเลฟนะครับทางขวาเฟเดริกสันดาวรุ่งทางซ้ายลุคชอที่ลงเล่นเต็มเกมไม่ได้ โอ้แต่ว่าเพื่อลดความเสี่ยงด้วยประการทั้งปวงนะ ผมว่าอาจจะออกมาเซตนี้ จริงๆนะครับอ่ะ แล้วก็วิงแบ็กซ้ายนะครับแฮร์รี่อามาส เด็กมันสดยังไงมันพร้อมลงสนามอยู่แล้วครับเพราะนัดชิงไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่านะครับฉะนั้นเฟเดริกสันน่าจะออกสตาร์ทเป็นวิงแบ็กซ้ายตัวจริงนะครับส่วนวิงแบ็กขวาแม่พี่โลเองก็ พอหายไปก็คิดถึงเหมือนกันนะตัวมันก็ไม่มีเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอ้โหคิดยากเลยทีนี้เพื่อนเอ๋ย วิงแบ็กขวา หรือว่า พี่มาร์ชต้องลงไปก่อนวะเนี่ยนะ คนละครึ่งกับอามัดอย่างเงี้ยเหรอนะ นุสแซมัสราวีอ่ะปักออกสตาร์ทไปก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะใส่ใครลงไปแล้วอ่ะพาทริกดอกูเหรอ ได้นะขอสลับเปลี่ยนใจเอาดอกูยืนฝั่งขวานะครับแล้วก็ซ้ายเป็นอามาสปล่อยเด็กมาลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนเพื่อรักษาความสดนะครับมิดฟิลด์เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับ ใน พวกเว็บต่างๆที่บอกว่าคาเซมิโร่จะลงสนามอาจจะลงถ้าลงก็อาจจะลงแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าแกเหมาะกับการไปลงนัดชิงมากๆนะครับอูกาเต้เนี่ยอาจจะต้องลงไปก่อนแล้วสลับกับคาเซมิโร่นะครับอูกาเต้ยืนคู่กับคริสเตียนอีริกเซน คู่กลางนะผมว่าจะออกมาทรงนี้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นอเลฮันโดรกานาโชนะครับกับบรูโน่เฟนันซี่ยังไงก็ต้องยืนอยู่นะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าไม่เหลือใครให้ใช้แล้วครับนอกจากราสมุสฮอยลุนแต่ผมเชื่อว่าพอการจัดทัพออกมาแบบนี้นะครับแต่ละคนเนี่ยอยู่ไม่ครบชั่วโมงหรอก 45 นาทีหลังเนี่ยเดี๋ยวมีเปลี่ยนหรือ60 นาทีเนี่ยเดี๋ยวมีเปลี่ยนแน่นอนวันนี้เนี่ยพวกโทบี้คอลเยอร์เนี่ยอาจจะได้ลงมาสลับเล่นแทนคริสเตียนอีริกเซนนะครับอูกาเต้ออกคาซิมิโร่ลงมาในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายคอบบี้เมนูลงมาเล่นแทนบรูโน่เฟนันส์อย่างเงี้ยนะครับอามัดเดียโลนะครับลงมาเล่นแทนอเลฮันโดรกานาโชเป็นการยืดเส้นยืดสายสัก 15-20 นาทีไม่เกินผมว่าน่าจะออกมาทรงนี้แล้วผลการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ปากนะบอกว่าทำให้ดีที่สุดนะครับปากนะบอกว่าไม่อยากแพ้แต่ผมว่ารับสภาพ นะในใจอะรับสภาพเพราะว่าโอ้โหใครมันจะมาเสี่ยงอะใช่ปะ ว่าแบบ เพื่อที่จะแบบ รักษาผลการแข่งขันเอาไว้เชื่อว่าไม่เสี่ยง เชื่อว่าไม่เสี่ยงแล้วอันดับมันก็เป็นอันดับที่แบบไม่หนีกันอยู่แล้วอะถ้าวันนี้อันดับก็ไม่ขยับทั้งคู่เพราะว่าทั้งสเปอร์ก็น่าจะแพ้วิลล่าแมนยูก็น่าจะเสร็จเชลซีดูแล้วก็อยู่ที่เดิมกันทั้งคู่แล้วก็รอไปวัดกันเกมสุดท้ายนะครับแล้วก็ไปเจอกันยูโรปาลีกก่อนดูแล้วน่าจะออกมาทรงนี้แต่อย่างน้อยที่สุดครับเราจะได้เห็นว่าในวันนี้นะครับวิธีการจัดทีมของทั้งสองทีมให้ดูสเปอร์ด้วยเนี่ยถ้าเรามอนิเตอร์ด้วยเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างไรและฟอร์มของนักเตะที่ได้รับโอกาสเมื่อบรรดานักเตะ senior เนี่ยนะครับต้องการที่จะรักษาความสดเอาไว้เนี่ยจะเล่นออกมาแล้วออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นความพร้อมทั้งหมดของเกมนี้ที่พอจะวิเคราะห์กันให้ฟังนะครับถ้าภาพประกอบนะครับน้อยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าวันนี้นะครับภารกิจรัดตัวมากแล้วก็ต้องออกจากบ้านไปทำงานนะครับเร็วกว่าทุกวันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้มีทั้ง รายการวิทยุมีทั้งดนตรีที่เป็นร้านแล้วก็ปาร์ตี้ส่วนตัวด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับกับการทำคลิปให้ดีนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันแน่นอนครับไปก่อนละสวัสดีครับ